ท่านไหนที่อยากได้ที่ดินแถบ คลองหลวงปทุมธานีวันนี้โมเมมีที่ดินสวยๆมาให้ทุกท่าน ได้จับจองเป็นเจ้าของเนื้อที่หนึ่งไร่ ราคาตารางวาละ เก้าพันห้าร้อย บาทอยู่ไอยราที่ ยี่สิบแปดทับหนึ่ง ห่างจากถนน หน้าปากซอยไอยรา ยี่สิบแปดทับหนึ่ง เพียง เก้าร้อย เมตร ห่างวัดพระธรรมกายเพียง หก กิโล แล้วก็ห่างตลาดไทยเพียง แปด กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ที่ดินของเราอยู่ด้านนี้เลยขนาดหนึ่งไร่ ที่ดินถมเรียบร้อยแล้ว มีเพื่อนบ้านที่ดินหันทิศใต้ อ่า เนี่ยค่ะก็คือว่ามีเพื่อนบ้านแล้วก็แถบนี้ก็จะมีโกดังแล้วก็เป็นบ้านทางด้านหลังนะคะ ถนนหน้าแปลงกว้างมากๆเลยค่ะนี่ค่ะกว้างถึงสิบแปดเมตรเลย ค่ะนี่คือถนนในโครงการกว้างมากๆเลยนะคะ ที่ดินของเรานะคะอยู่ด้านนี้ขนาด หนึ่งไร่หน้ากว้างประมาณ สี่สิบลึกสี่สิบแต่ที่ดิน จะลงไปทางด้านน้ำในโครงการทางด้านนี้ค่ะ ประมาณร้อยกว่าตารางวาก็จะเหลือประมาณเนื้อที่อยู่ที่ประมาณ สองร้อยกว่าตารางวานะคะ เนี่ยค่ะนี่ด้านนี้มีน้ำทางด้านนี้ค่ะ ที่ดินเหมาะที่จะสร้างบ้านพักอาศัยเพราะที่ดินถมเรียบร้อยแล้วตารางวาละ เก้าพันห้าร้อย บาทอย่างที่บอกไปค่ะ เนี่ยค่ะก็สามารถสร้างบ้านริมน้ำได้เลยค่ะบรรยากาศดีมากๆที่นี่ลมพัดเย็นมากๆเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ก็คือจะมีน้ำทางด้านนี้คือเราสามารถที่จะ ปรับเคลียร์ให้สวยได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะด้านนี้ ก็บรรยากาศดีอากาศเย็นมากๆการเดินทางก็สะดวกห่างตลาดไทยอย่างที่บอกเอ่อ ต้นคลิปไปนะคะเนี่ยค่ะที่ดินของเราถมแล้ว สวยงามมีเพื่อนบ้านนะคะทางด้านนู้นก็ มีเขาเรียกว่า เป็นบ้านน็อกดาวน์ขนาดเล็กๆค่ะนู่นนะคะทางด้านนู้น นี่ก็จะเป็น อ่าน้ำในโครงการค่ะนี่ก็จะมีโกดังทางด้านนู้นค่ะ อยู่คลองสองคลองหลวงปทุมธานี ถ้าสนใจที่ดิน สวยๆแบบนี้สามารถที่จะทักมาสอบถามรายละเอียดกับโมเมได้ หรือเข้ามาชมที่ดินของเราได้ทุกวันเลยค่ะท่านไหนที่เล็งเห็นออยากทำบ้านสร้างบ้านที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครที่นี่เลยนะคะหรือว่าจะทำธุรกิจขนาดย่อมๆได้เลยค่ะถนนของเรากว้างมากเลย เนี่ยค่ะ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมนะคะ นี่เลย สำหรับวันนี้โมเมไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าว่าโมเมจะไปที่ไหนบ๊ายบายค่ะ